ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Young Journey อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์แล้วก็จะมีคลิปสุดพิเศษมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ Love Language หรือว่าภาษารักเพื่อที่จะเพิ่มความสุข แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยนะคะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนก็คือเท็ดดี้นะคะ
เย้
Hi
ค่ะ
เท็ดดี้ก็เป็นน้องหมาของก้อยเองที่อยู่กับก้อยมาประมาณ2ปีแล้วนะคะโอเค เท็ดดี้ก็จะอยู่กับเราในคลิปนี้ เท็ดดี้สวัสดีฝนกับเอิร์ธ
โอ้เท็ดดี้
โอ้ไม่
เท็ดดี้
เหมือนจริงๆแล้วก็เหมือนแบบ
เท็ดดี้สวัสดี
ถือว่าโอกาสวาเลนไทน์ก็เหมือนมีเหมือนตุ๊กตาเท็ดดี้วันวาเลนไทน์ที่เขาให้กันเนาะโอ้ยน่ารักมากหวังว่า
อืม
ใช
เท็ดดี้จะไม่กระโดดหนีไปไหน
่ โอ้เท็ดดี้ก็นั่งอยู่ที่นี่นะคะอ่ะทีนี้มาเข้าหัวข้อกันก็คือ five love language นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้ฝนมาช่วยกันเล่าแล้วก็จะมาพูดคุยกันว่า จริงๆแล้วทำไมเราถึงจำเป็นต้องรู้ภาษารักหรือว่า love language นะคะ มันสำคัญยังไง มันจะช่วยเรายังไงบ้าง แล้วก็ภาษารักของเรากับคู่รักของเราหรือว่าแฟนหรือว่าเพื่อนสนิทของเราเนี่ยคืออะไร แล้วจะทำยังไงให้เราสามารถสื่อสารภาษาได้ตรงกันมากยิ่งขึ้น
ได้เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องบอกก่อนเนาะว่าคอนเซปต์ของภาษารักเนี่ยมันภาษาอังกฤษมันคือ love languages เนาะซึ่งคอนเซปต์เนี้ยมันเป็นคอนเซปต์ที่พัฒนาโดยดร. Gary Chapman นะคะที่ก็เป็นคนเขียนหนังสืออะไรต่างๆมาเนาะแต่ว่าภาษารักอะคืออะไร
อืม
ภาษารักคือวิธีการที่เราสื่อสารถึงความรัก แล้วก็รับความรักของคนคนหนึ่งว่าคนคนนี้มีวิธีการที่เขารับรู้ถึงความรัก หรือว่าสื่อสารถึงความรักเนี่ยในแบบที่เป็นแบบไหนนะคะมากที่สุด ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยดร.ก็บอกว่าเอ้ยภาษารักของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยการที่รู้ภาษารักเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรากับคู่รักเนี่ยสามารถที่จะจูนกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคู่โอ้ยแบบทำไมเขาดู enjoy จังเลยทำไมอยู่ได้นานจังแต่บางคู่ก็จะมีอารมณ์ที่เหมือนมีคำพูดว่าเอ้ยจูนไม่ติดไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวฝนจะมาเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวก้อยกับเอิร์ธก็จะเสริมไประหว่างทางเนาะว่าเอ้ยยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆภาษารักเนี่ยมันมีทั้งหมด5ภาษาด้วยกันนะคะของแต่ละคน ภาษารักที่ 1เนี่ยนะคะคือภาษารักที่ชื่อว่า
อืม
words of affirmation นะคะ words of affirmation คืออะไร word of affirmation เนี่ยคือเป็นแบบการแสดงออกทางด้านภาษา ด้านคำพูด ด้านข้อความอะไรต่างๆที่แสดงถึงความรัก เช่นแบบฉันรักเธอนะจ๊ะ darling อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ text หากันว่าแบบ miss you อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้
อืม
แต่ว่าเป็นการ text หาการอะไรหาด้วยกัน หรือว่าบางทีก็เป็นการที่เหมือนชื่นชมอีกคนนึงให้แบบเอ้ยสวยจังเลยเธออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น อันเนี้ยก็เป็น words of affirmation ถามว่าคนที่มีภาษารักเป็น words of affirmation เนี่ยนะ วิธีการที่จะ communicate กับเขาเนี่ยเป็นแบบไหน เราว่าตรงไปตรงมาเลยก็คือเหมือนให้กำลังใจเขาแสดงความขอบคุณประทับใจในเขาแล้วก็ฟังเขา นะคะ แล้วก็เหมือนอยากจะ
อืม
take action อะไรเนี่ย ก็คือเป็นการที่เราคอยส่งโน้ตข้อความอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็คอยให้กำลังใจคู่รักของเรา แล้วก็บอกรักบ่อยๆ นั่นเองนะคะสำหรับมนุษย์ที่เป็นภาษาแรกก็คือ words of affirmation ค่ะ
ให้ชมเยอะๆชมเยอะๆแบบว่า
ชมแบบให้บอกไม่ต้องอะไรก็ได้แค่บอกแล้วรักฉันก็พออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
พูด อืม ไม่ต้องมีของไม่ต้องมีอะไรแค่พูดอย่างเดียวก็พอแล้ว <chuckles>
ไม่ต้องมี อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น อันนี้คืออันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวพอไปต่อไปเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนแชร์ด้วยนะว่า
อืม
top ภาษารักของคุณเนี่ยคืออะไรนะคะอ่ะอันที่สองคือ physical touch physical touch เนี่ยตรงไปตรงมาก็คือการสัมผัสนั่นเอง สังเกตว่าจริงๆสิ่งนี้เราว่าบางทีในของคนไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นชัดเจนมาก
อืม
แต่ว่าจริงๆ physical touch เนี่ยมันคือเหมือนการถูกเนื้อต้องตัว การสัมผัสกันรวมถึงการกอด จับมือ โอบหอมแก้ม จูบ อะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นบ่อยในฝรั่ง เราก็จะเห็นในหนังหรืออะไรที่ครอบครัวเขาก็จะแสดงออกด้วยการที่เหมือนมี physical touch มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถามว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับ word of affirmation แต่ว่าแทนที่จะเป็นวัจนภาษาหรือว่าภาษาที่มันเป็นคำมันก็จะเป็นอวัจนภาษาหรือเป็นภาษากายแทนที่มันถูกเนื้อต้องตัวเราสัมผัสกันให้รับรู้ถึงความรักนะคะ คนมนุษย์คนที่มี physical touch เป็นภาษา top top ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับใช้ภาษากายค่อนข้างเยอะในการสื่อสาร แล้วก็ใช้วิธีการโอบสัมผัสในการแสดงความรักนะคะ วิธีการที่จะ action to take สำหรับคนที่เรามีคนรักเป็นคนที่เป็น physical touch ก็อย่างที่บอกไปเลยค่ะ ตรงไปตรงมาก็สัมผัสนะคะ เพื่อให้เขารับรู้ถึงความรักของเรานั่นเอง
เราว่าอันเนี้ยน่าสนใจแต่ขอถามก่อนฝนถ้ามองเฉยๆได้มองเฉยๆถือว่า physical touch ไม่ใช่ใช่ปะ
เราว่ามองเฉยๆก็อาจจะไม่ได้แบบเป็น physical touch ขนาดนั้น
<chuckles>
แต่ว่าจริงๆเราว่ามันก็เป็นสายตาที่แบบ
สายตา เออ
ห <laughs> วานซึ้ง
<laughs>
ดูจะอธิบายเราว่าเป็นสายตาที่หวานซึ้งก็นับเป็น physical touch ได้เบาๆเหมือนกัน
ก็อาจจะได้
ก็พูดได้ดี
เออแล้วเราก็สงสัยคือถ้าสมมติว่าคนนึงอ่ะชอบ physical touch ใช่ป่ะแล้วเพิ่งคบกับแฟนใหม่ๆอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความรู้สึกลวนลามได้ ประมาณนี้ก็
ถูก
แบบไม่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ชอบแล้วแบบว่าตัวคนนี้ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
นั่นก็จริง อันนั้นเนี่ยทำไมเราถึงต้องรู้ภาษารักของคนที่เราคุยอยู่ด้วยไง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบว่าจะรู้ love language ของคุณได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเราว่าจริงๆอะถ้ารู้อะถ้าเป็นคนที่เขามี physical touch เป็นภาษาเหมือนกันอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบคลิกนึกออกปะแบบ
อืม
แบบทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เพิ่งคบกันใหม่โดยเฉพาะใน culture ไทย เราว่าแบบโดยเฉพาะถ้าเราเป็นฝ่ายชายเนาะ เป็นผู้ชายก็
<giggles>
อาจจะต้องดูท่าทีของฝ่ายหญิงนิดนึง ซึ่งก้อยพูดคำนี้มาก็คือดีมากนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงก็ตามวัฒนธรรมของคุณนะคะประมาณนั้นก็ลองดูได้เลย
<giggles>
ต่อไปนะ ภาษาที่3 ภาษาที่3 เนี่ยนะคะคือ
อือฮึ
receiving gifts นะคะซึ่ง receiving gifts เนี่ยคือตรงไปตรงมาก็คือการรับของขวัญแล้วก็การให้ของขวัญ
อืม
นะคะในโอกาสต่างๆ คนที่ชอบ receiving gifts เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เหมือนเขากับให้ความของขวัญหรือว่าการแสดงออกทางความรักด้วยการให้ของขวัญประเภทต่างๆ อาจจะเป็นเล็กเป็นใหญ่ บางคนก็อาจจะชอบสังเกตเนาะมันจะมีบางคู่รักที่ชอบซื้อกาแฟให้กันมากเลยอะเอะอะส่งเค้กกันตลอดนึกออกปะวันธรรมดาทำงานอยู่อะแกร็บมาแล้วฉันส่งกับข้าวกลางวันให้เธอนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไปจนถึงงานที่ให้ดอกไม้เครื่องประดับช็อกโกแลตอะไรต่างๆ
อืม
หรือแบบกระปุกกระเป๋าหรือของสำคัญในโอกาสที่สำคัญนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ communicate กับคนที่เป็นภาษา receiving gifts เนี่ยคือมันจะเป็นความใส่ใจที่แสดงออกจากของที่ให้อะไรต่างๆ เหมือนเราเอาใจใส่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆต่างๆ ดังนั้นเนี่ยวิธีการอยู่กับคนที่เป็น receiving gifts เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่ชอบให้ถูกปะเพราะว่าเขาเป็นภาษารักแบบนั้น เราก็ต้องให้แน่ใจด้วยว่าเราเนี่ยโชว์ความประทับใจหรือความซึ้งอกซึ้งใจในของขวัญที่เขาให้เราเหมือนกัน เพราะว่าเขามองว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราส่งให้เขาแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาที่เป็นภาษารักนั้นส่งให้เราแล้วเรา ขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ เราอาจจะต้องแบบโหอุ้ยขอบคุณมากเลยว่าแบบมันมีความหมายมากคือเรา express gratitude เวลาที่เราได้ของขวัญจากคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
เออคนที่มันเขาเป็นสายเปย์เป็นคนชอบให้อย่างเงี้ยเขาก็อยากจะได้รับกลับด้วยไหม
ก่อนเลย คือเรามองว่าบางทีคนที่เขาเป็นสายเปย์อะนั่นหมายความว่าเขาก็ value ด้วยการที่เหมือนได้รับของหรือ
อืม
gestures อะไรอย่างนี้เหมือนกัน แต่มันไม่ได้หมายความ
อืม
อืม
ว่าเราอะจะต้องให้เขาเป็นชิ้นใหญ่ๆเสมอไป บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังที่จะให้เราอะแบบโอ้โห เอาของใหญ่ในราคาเท่ากันให้ แต่เขาคงคาดหวังหนึ่งให้เราแบบแสดงความซึ้งอกซึ้งใจในของเขา แล้วก็ให้ของที่มีโอกาสตัวอย่างอันนี้ไม่รู้ละครเก่าเก็บมาก แต่ว่าเขามาอารีรันแล้วนะคะ ในไทยก็คือ F4 อย่าง F4 อย่างเงี้ย ก็คือแบบเต้าหมิงซื่อก็คือจะซื้อของให้นางเอกเยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบนางเอกก็คืออบคุกกี้เน่าๆให้หนึ่งอันที่เป็นหน้าเต้าหมิงซื่อ
อืม <chuckles>
แต่พระเอกก็คือแบบโอ้โหแบบอุ้ยฉันปลื้มอกปลื้มใจกับคุกกี้อันนี้พอแล้วเราว่ามันก็จะเป็นเคสคล้ายๆอย่างนั้น
พอแล้ว อืม
แต่ว่าก้อยถามได้ดีในแง่ของการ
อืม
receiving gift ถ้าเกิดว่าให้ของขวัญที่มูลค่าเท่ากันไม่ได้ ก็ให้แน่ใจว่าเราแบบแสดงออกอย่างสม่ำเสมอ หรือหลายๆคนเราว่าสังเกตแหละ
อืม
เราว่าผู้หญิงหลายๆคนที่มีภาษารักที่เป็น receiving gifts ในขณะที่ผู้ชายไม่มี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้หญิงก็จะแบบนอยตลอดทำไมเธอ
คาดหวัง
ลืมวันครบรอบของฉันทำไมไม่มีของขวัญชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ผู้ชายก็อาจจะต้องรู้นะคะ
อืม
ว่าจะต้องทำตามโอกาสที่มันเป็นไปนะคะ <laughs> ประมาณนั้นในส่วนที่เป็นของภาษาที่3ค่ะ receiving gifts เราไปต่อของภาษาที่4เนาะ ภาษาที่4เนี่ยคือภาษาที่ชื่อว่า quality time นะคะ quality time จริงๆอะตรงไปตรงมาเลยก็คือเวลาที่มีคุณภาพ เวลาคุณภาพที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คู่รักหรือว่าคนที่มีภาษารักแบบนี้เนี่ยจะชอบเวลาที่เหมือนเราเนี่ยได้สเปนเวลาคุณภาพอยู่กับคนที่เรารัก อาจจะมีการพูดกันก็ได้หรือไม่มีบางคนเนี่ยแค่นั่งข้างกันกับเธอดู Netflix แบบนี้ก็มีความสุขแล้ว หรือบางคนก็อยากจะแค่ focus uninterrupted conversation ที่เฮ้ยเหมือนฉันได้นั่งปิกนิกกับเธอนะ เราเดินเล่นด้วยกัน
<chuckles>
ฉันคุยกับฉัน ฉันคุยกับเธอ ดังนั้นเนี่ย one on one time อะค่ะ การที่อยู่ด้วยกันเวลาเป็นสิ่งสำคัญมาก ดังนั้นคนที่มีภาษารักแบบนี้เนี่ยก็จะต้องการเวลาจากคนที่เหมือนเป็นคนรักก็ให้แน่ใจว่าเรามีเวลาพาเขาไปกินข้าวนะ พาเขาไปดูหนังหรืออะไรต่างๆนะคะ ซึ่ง actions to take เนี่ยก็ตรงไปตรงมาเลยก็คือให้แน่ใจว่าเราเนี่ยมีเวลาที่จะ spend กับเขา อย่างบางคนสมมติเนาะแบบโหคบแฟนผู้บริหารหนุ่มไฮโซ
อืม
ยุ่งมากส่งมาให้แต่ของขวัญ
<chuckles>
ซึ่งไอ้ผู้บริหารหนุ่มก็อาจจะเป็น receiving gifts แต่ว่าผู้หญิงก็คือเป็น quality time ก็อาจจะบอกว่าฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอเลย
อืม
ฉันต้องการแค่เวลาทำไมเธอให้ฉันไม่ได้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้แน่ใจว่าเฮ้ยเรามี quality time ในกัน แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ที่ไม่ได้ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่มาก กินข้าวหนังดูทีวีแบบที่บอก แล้วก็ให้แน่ใจว่ามีทริปหรือ weekend getaway ที่ได้ใช้เวลาด้วยกันนั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อไปในส่วนที่เป็นข้อที่ 5 นะคะ ซึ่งข้อที่
อืม
5 เนี่ยเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 5 เนี่ยก็คือ acts of services นะคะ ซึ่ง act of services เนี่ยก็คือการที่เหมือนเราแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้เขาให้คนรัก
อืม
อย่างสมมติว่าตัวอย่างของถ้า gift เนี่ยมันจะเป็นให้ในมุมของขวัญใช่ปะแต่ว่า
อืม
act of service เนี่ยมันจะให้ด้วยการกระทำให้ด้วยการกระทำในที่นี้
อืม
เช่น ฉันเนี่ยไปทำธุระปะปังให้เธอ ฉันขับรถพาเธอ
อืม
และแม่ของเธอไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนการที่เป็น
อืม
acts of service ที่เหมือนเราทำให้เขา คนที่มีภาษารักแบบนี้เนี่ยถามว่าเขาก็จะชอบการที่เหมือนมีคนมาทำนู่นทำนี่ให้
อืม
เป็นคนที่เหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำนู่นทำนี่ให้เราแล้วเรารู้สึก appreciate ถ้าสมมุติว่าเรามีคนรักที่
อืม
value หรือว่า love language top love language ของเขาเนี่ยเป็น act of services เนี่ยเราให้แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเขาเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราควรจะ offer help หรือว่า lend hand ให้เขา หรือว่าบางทีเราก็แค่บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราอยู่ข้างเธอนะ
อืม
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวไปช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบถ้าเราอยากจะให้รู้สึกว่าเอ้ยเขารู้สึกดีเนี่ย ถ้าเขาจะ act of service ให้เรา เราก็ไปทำร่วมกับเขาด้วย หรือว่าเหมือน go out of your way คือเขาทำอะไรให้เรา
อืม
เราก็พยายามที่จะตอบแทนกลับด้วยการกระทำทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้กับแฟนของเรา หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่ธุระปะปังในชีวิตประจำวัน อย่างถ้าสังเกตบางคนแม่บ้านบางคนก็จะบอกว่า เฮ้ยฉันต้องการแบบของขวัญแบบแหวนเพชรในวันครบรอบ แต่แม่บ้านบางคนก็จะบอกว่าฉันไม่ต้องการอะไรอ่ะ ฉันต้องการแค่ให้เธออ่ะช่วยเอาลูกเข้านอนให้ทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบตัวอย่างของ
อืม
Love of Language ที่แตกต่าง อันเนี้ยก็ครบแล้ว
อืม
5 ภาษาค่ะของ five Love Language
อืมเดี๋ยวฝนเราพยายามจะคิดว่าแบบแปลเป็นภาษาชาวบ้านน่ะ
อืม
เออ
เนาะในห้าภาษาเนี่ยอะสมมติว่าชอบคนที่ชอบให้ของขวัญก็อาจจะเป็นชอบคนสายเปย์นิดนึง
อืม
<chuckles> สายเปย์ชอบเปย์ชอบให้ของอะไรอย่างเงี้ยชอบถ้าชอบคนเป็นสายบริการก็คือแบบเป็น
ใช่ใช่ถูกถูก เออ
act of service ก็คือชอบคนบริการอ่ะแบบเอิร์ธเนี่ยยิ้มแล้วเราว่าเอิร์ธก็จะชอบคนสายบริการเราก็ชอบคนสายบริการใช่ไหม
ใช่ เออถูก
หรือว่าถ้าชอบ word of affirmation ก็อาจจะเป็นชอบคนปากหวาน ชอบคนที่ชมเยอะๆ บอกรักเยอะๆใช่ไหม
จริงไปแล้ว physical touch
Physical
Physical touch แปลอะไร แปลว่าอะไร <laughs> แปลไม่ออก
ชอบคนลวนลามอย่างเงี้ย
ชอบการสัมผัส
ไม่ใช่
ชอบคนแบบ touchy นิดนึง เหมือนแบบว่าชอบสัมผัสเยอะๆ
อ่า
อันนี้ก็ดูไม่ค่อยน่ากลัว แล้วสุดท้ายนี่ อะไรนะ
Quality time quality time
ชอบคนมีเวลาให้
อืม
ใช่ไหม ก็ชอบสายเปย์ ชอบคนปากหวาน ชอบคนบริการ ชอบคนมีเวลาให้ หรือชอบคนที่แบบถึงเนื้อถึงตัว <laughs> ก็คือแล้วแต่
เออ
ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายของรายการในวันนี้ก็คือ อยากให้ฝนช่วยอธิบายนิดนึงว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ่ะชอบแบบไหน เหมือนเราอาจจะคิดอย่างนึง แต่ว่ามันมีวิธีไหมคะที่จะรู้ได้จริงๆว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็เพื่อนสนิทแฟนหรือคนรักของเราชอบแบบไหน
ได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเราจะบอกว่ามันมีเว็บไซต์ค่ะ ชื่อเว็บว่า fivelovelanguages.com คือวิธีการที่เราจะรู้สิ่งนี้ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ไปเลย แล้วก็เป็นแบบจะเป็น quiz ที่ให้เราทำได้เลย แต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าบางคนก็จะบอกว่า เอาก็ชอบทุกอย่างเลยอะทำไมอะ5อย่างนี้ คือจริงๆอะทุกคนอะโดย nature อะมันก็ชอบทั้ง 5อย่างแหละ
เอาหมด
แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราชอบอันไหนมากน้อยกว่ากัน
อ่า
ไล่ 1 2 3 4 5 ดังนั้นวิธีการที่จะรู้ได้เนี่ยค่ะ ก็คือเราอะเข้าไปที่ตัวเว็บ 5 lovelanguages.com เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบดู ก็จะสามารถที่จะรู้ได้เลย ซึ่งเราแนะนำว่าแบบ action ที่เราแนะนำให้ทำนะ ก็คือคุณทำ
อืม
คู่รักของคุณทำ แล้วสื่อสารแบบแลกเปลี่ยนกัน เพราะเราค้นพบว่าหลายๆคู่อะค่ะ บางครั้งอะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเราอะไม่สื่อสารว่าเราอะต้องการอะไรหรือชอบแบบไหน โดยเฉพาะเพศหญิง ซึ่งเราอะก็เคยเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าพอเราไม่สื่อสารน่ะ ผู้ชายก็จะแบบ อะไร เธอต้องการอะไรในชีวิตนึกออกปะ มันก็จะมีอารมณ์แบบเธอต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่เข้าใจ แต่เราว่าพอไปทำแล้วอะมันก็จะได้เห็นว่าเรากับคู่รักเราอะจะปรับจูนกันยังไงได้ดี เราว่าสำหรับคู่รักที่แบบว่ามี love languages หรือว่าภาษารักที่ตรงกัน เราว่าก็ยิ่งที่จะโชคดีเข้าไปอีก มันสามารถที่จะคลิกกันได้ง่ายเป็นต้นค่ะ ประมาณ
ก็คือถ้าทำแล้วแอบไว้ <laughs> ไม่มีประโยชน์ คือถ้าสมมติว่ารู้ว่าแบบชอบคนลวนลาม แต่ว่าไม่บอกเขา <laughs> ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรอย่างงี้ โอเคอ่ะ
ใช่ใช่
ก็จบไป
แต่ว่าทีนี้ก่อนจะจบไปในวันนี้นะคะ อยากจะให้แต่ละคนเนี่ยแชร์ top love language หนึ่งอย่างของตัวเองละกันว่ามันคืออะไรบ้าง มาเริ่มต้นจากก้อยก่อนเลย
อ๋อเราชอบสายบริการ <laughs> ชอบคนทำงานให้ <laughs> ชอบคนทำนู่นทำนี่ให้
เอา teddy ไปเดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เทดดี้ไปเดิน ไปทำธุระปะปังให้ ชอบคนมาช่วยเหลือ ชอบบริการ
เอิร์ธล่ะ
ของเอิร์ธก็คล้ายๆกับก้อยเป็น act of services
Act of service
แล้วก็เป็นแบบ quality time ด้วย
อันนี้ก็คือจะเป็นสายที่แบบว่าชอบให้คนทำธุระปะปัง
อืม
ปฏิบัติ
ให้ เพราะชีวิตมีธุระเยอะ ก็เลยหาคนทำธุระให้นั่นเอง ส่วนของฝนฝนก็คือ quality time ชอบแบบแค่ไม่ต้องทำอะไรมากก็คือนั่งงงๆ แล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนด้วยนะ ก็คือนั่ง
อืม
เปื่อยไปเรื่อยๆ ก็คือพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากวันนี้
อืม
ไม่ต้องซื้อของขวัญให้ฝนนะ
ก็
พอละ
ไม่กิฟก็ต้องการอยู่กิฟก็อยากได้
เราอยากได้ทุกอย่าง
อยากได้ทุกอย่างใช่ถูกต้องแบบของขวัญก็ยังมานะคะเผื่อคู่รัก
อืมครับ อืม
ดูอยู่ <laughs> ไม่ใช่ ดอกไม้ก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างตามโอกาสสำคัญประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณฝนที่มาแชร์เพราะว่าคิดว่าชอบ key take away หลักๆก็คือว่าหนึ่งคือทำให้เรารู้ว่าภาษารักหรือวิธีการสื่อสารเนี่ยมีหลายแบบมันไม่ใช่แค่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งคิดว่าควรจะต้องมีการผสมผสานแบ่งแยกให้ถูกในโอกาสที่เหมาะสมเนาะแล้วอย่างที่สองก็คือว่าให้เข้าใจตัวเองกับคนรักได้ดีมากขึ้น
อืม อืม
เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ fine tune แล้วก็ใช้ภาษาที่มันสอดคล้องกันได้ดีที่สุดจะได้ไม่มาแบบ guessing game เหมือนที่ฝนยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ ก็คิดว่าแบบ
อืม
ใช่
ใช้ได้ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้แล้วก็ทั้งปีด้วย
ใช่เลยค่ะ
ใช่เป็นการบ้านแล้วกันเนอะว่าไปทำแบบทดสอบก่อนตามที่ฝนบอกแล้วพอเรารู้แล้วว่าภาษาคืออะไรเนี่ยจะได้วางแผนวาเลนไทน์ถูกว่าจะเอา gift จะเอาเวลาจะให้บริการให้หรือจะเอาแค่คำพูดหวานๆวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมพวกเราอีกครั้งในวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก